เวลาว่างค่อนข้างเยอะก็เลยเปิดเข้าไปใน YouTube นะคะ ก็ไปพบคุณพิมพกานะคะ โดยนามว่าป้าพิมนะคะ ก็สงสัย เอ๊ะป้าพิมมาสอนแต่งหน้านะคะ ก็เปิดเข้าไปดูนะคะ เพราะว่าเอ่อเป็น เป็นเรื่องของคุณพลอยเชอร์มานนะคะ เอ๊ะก็สงสัยนึกว่าพลอยเชอร์มานเนี่ยมาแนะนำการแต่งหน้านะคะ เปิดขึ้นไปก็เป็นคุณพิมพกานะคะ ก็เห็นแล้วก็ประทับใจนะคะ เป็นการสอนที่ง่าย แล้วก็น่าสนใจ แล้วก็เห็นว่ามีการผลิตวิดีโอ รายละเอียดอื่นๆที่ก็ขออนุญาตให้คุณพิมแนะนำเพิ่มเติมนะคะ
สามร้อยเรื่อง
เพราะว่ายังไม่ได้คุยกันเลยนะคะ แชทไป ใน Facebook บ้างเท่านั้นเองก็
ก็ก่อนอื่นนะคะ สวัสดีเรียกพี่ๆนะคะ พี่ๆทุกท่านนะคะ ที่สละสละเวลาวันนี้
พี่เลย
ก็เนื่องจากเวลามีจำกัดแล้วก็เข้าใจว่าบางท่านอาจจะรีบด้วยนะคะ ก็ยังดีตอนแรกคิดว่าจะสามสิบท่านพิมทราบเลยว่าไม่ทันแน่นอนนะคะ เนื่องจากว่าการแต่งหน้าเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบว่าแต่ส่วนส่วนบุคคลแต่ละบุคคลนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพิมอยากจะใช้ลักษณะว่าแต่ละท่านออกมานั่งแล้วพิมอาจจะช่วยแนะว่าถ้าเกิดว่าเป็นพิมพิมจะช่วยเพิ่มลดตรงไหนอย่างไรยังไงจากที่แต่งมาแล้วนะคะ ถ้าใครสวยอยู่แล้วจะบอกสวยอยู่แล้วไม่ต้องแก้นะคะ ก็ไม่ต้องปรับแก้อะไรกันไป แล้วก็สำหรับท่านที่เอาเครื่องมืออุปกรณ์อะไรมาอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดชิ้นไหนที่ปกติมีอยู่แล้วใช้แล้วก็แบบ ไม่ค่อยแน่ใจรู้สึกใจรู้สึกอยากจะซื้อใหม่ตลอดเวลา เพราะรู้สึกว่าที่เรามีทำไมมันไม่ทำไมมันไม่ work สักที พิมอาจจะช่วยได้ไขปัญหาว่าอันนี้มันใช้อย่างไรทำให้มัน work ได้อย่างไรนะคะ ก็ถ้าอยากมาไม่เสียเวลาก็ขอทีละท่านแล้วกันค่ะ ขึ้นมารอบแรกแล้วก็พิมจะแนะนำเป็นรายบุคคลแล้วก็ ช่วยปรับแก้แล้วก็ ลองลองแต่งด้วยตัวเอง แล้วก็ลองวนมาดูรอบที่สอง
ไม่ไอ้ที่เราแต่งมาล่ะ
ก็คือจะดูจากว่าหนึ่งคือว่ารูปหน้าเราเป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็มีความกังวลใจอย่างไร เพราะว่าความเชิญค่ะ เพราะว่าความกังวลใจของแต่ละท่านเนี่ยจะไม่เหมือนกัน บางท่านแบบถ้าเกิดเจอแต่งจัดเต็มแบบโดน makeup artist เนี่ยพอแต่งลงไปบางทีก็ไม่กล้าเดินออกจากบ้านเลยเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่ของตัวความเป็นตัวของตัวเองของเรา บางทีแบบว่าถ้าพิมพ์แนะนำอยากให้คิ้วโก่งขนาดนี้เลยแองเจลิน่าโจลี่ไม่กล้าออกจากบ้าน ฉันอยากเป็นแค่แพนเค้กก็พออะไรแบบนี้นะคะ ก็คือแนะนำได้แต่ว่าอาจจะต้องไปปรับเพื่อให้เข้ากับตัวเราอีกทีหนึ่งนะคะ ก็อย่างแรกคือต้องสอบถามว่ากังวลใจตรงไหนตรงไหน อ๋อทีทีละท่าน ทีละท่านเลยค่ะ
คนค่ะ
เพราะว่า เครื่องสำอางมีส่วนบ้างแต่เทคนิคกับความชำนาญมีส่วนมากกว่า พิมชอบผมทรงโบ เลดี้กาก้า
กล้าจริงๆ
รบกวนขออนุญาตนิดนึงนะคะ
ตายไม่ได้กังวลตรงนั้นเพียงแต่ว่า พอสายๆสักชั่วโมงสองชั่วโมงเดียวแล้วเอาแล้วมันจะตกมาอยู่ตรงเนี้ย
ตกมาติด
เป็นเป็นอะไรนะเขาเรียกอะไร
แพนด้า
แพนด้าเลย
ใช่ค่ะก็พิมพ์เดี๋ยวสำหรับของทุกท่านนะคะพิมแจ้งก่อนพิมพ์ไปล้างมือมาเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็พร้อมอาจจะมีจับต้องโดนตัวบ้างก็ต้องขออภัยก่อนล่วงหน้านะคะสำหรับถ้าเกิดว่ามีปัญหาตรงแบบแพนด้าลอดใต้ตาแบบนี้นะคะพิมจะแนะนำว่าถ้าเกิดสมมติว่ามีพวกอย่างเช่น moisture หรือว่าครีมบำรุงครีมทาหน้า day cream night cream อะไรอย่างเงี้ยค่ะใส่กระปุกหลอดหรืออะไรอย่างเงี้ยเล็กๆนะคะ ใช่ใกล้ๆเลยค่ะ
แต่วันนี้แต่งตั้งแต่เช้าแล้วแต่ให้คอมเมนต์
ใช่ ไม่แต่ว่าอันนี้อาจจะไม่เป็นไรค่ะปีนได้
ที่เช็ดไปสองทีแล้ว
เอาคือของตายที่อยู่จัดโต๊ะผิดมาเลยขออภัยก็คือว่าสามารถใช้พวกที่มันเป็นแบบว่าโลชั่นหรือ moisture อะไรแบบนี้ค่ะใส่ในเอ่อใส่บน cotton bud หรืออะไรแบบนี้นะคะแล้วก็ขอโทษ แบบสามารถเนี้ยค่ะใช้เช็ดที่ใต้ตาตรงที่มันหายแต่อย่างนี้เนื่องจากว่าใช้สีอ่อนสีเขียวใช่ไหมคะอายแชโดว์ตกมาติดบ้างแต่ว่าไม่ได้ใช้อายไลเนอร์มันก็จะไม่ลงมาเยอะแล้วก็ไม่ได้ปัดมาสคาร่าแต่ถ้าเกิดเราปัดมาสคาร่าแล้วก็มีอายไลเนอร์ด้วยเนี่ยให้ใช้อย่างเงี้ยค่ะแล้วค่อยๆเช็ดออกค่ะไม่จำเป็นต้องใช้ eye makeup remover เพราะบางที eye makeup remover เนี่ยมันมีความมันเยอะถ้าเกิดว่าเราใส่ไปอย่างเงี้ยแล้วมันจะเยอะเกินไปให้เช็ดออกจนกว่าเราจะรู้สึกว่าโอเคมันพอแล้วอันนี้ไม่ใช่ค่ะที่ใส่ contour มานะคะ
หรือใช้นิ้ว
ใช่เพราะมันเปิดของจริงมันเปิด
ใช้นิ้วเช็ดเลย
แล้วถ้าใช้นิ้วเช็ดบางทีจะไม่ออกเพราะ makeup ส่วนมากเนี่ยจะเป็น oil base ถ้าเป็น base น้ำมันปุ๊บเอาเอาทิชชู่แล้วก็แอบพับเป็นแหลมๆแล้วก็เช็ดไม่ออกมันจะเปื้อนมากขึ้นด้วยเพราะว่ามันจะใช่มันจะเละไปหมดเลยนะคะต้องใช้ที่มันเป็นแบบโลชั่น
มันมันไม่มีวิธีการทาแบบอื่นที่มันจะไม่เลอะลงมา
ใช่ ตอนเช้าที่ถามที่ลงอะค่ะก่อนที่จะลงเนี่ย
ใต้ท้องคิ้วเลย
อย่างนี้นะคะ ใต้ท้องคิ้วแบบนี้ บางทีเวลาลงสีอายแชโดว์เอ๊ะมันบางทีมันเอ๊ะมันไม่มีสีหรอกมันมองไม่เห็นแต่จริงๆแล้วตรงนี้มันเป็น base color เวลาเนี่ยพอลงครบมาหมดทุกอย่างแล้วเนี่ยมันก็มันถึงจะเห็นว่ามันโอเคโดยรวม
แล้วเราจะรู้ไหมว่าเราลงตาแล้วมันออกมาเห็นสีอะไร
เอ่อแป้งแข็งผสมรองพื้นนะคะก็จะใช้แบบเพราะว่ามันจะได้บางถ้าเกิดว่าลง ถ้าเกิดว่าลง
รถยนต์ดำดำรถยนต์ดำ
มันจะเยอะเกินไป
ไฟฟ้า